สวัสดีค่ะ สวนมุมไม้บ้าน บายป้าเปิ้ล ส่งคลิปให้น้องเจมส์แอดมินของสวนนะคะ วันนี้เราจะมาสวนปลูกเพาะรัก ชื่อสวนปลูกเพาะรัก เพาะนี่หมายถึงเพาะปลูกนะคะ เราจะมาคุยกับพี่กุ้งกันวันนี้มินต้นไม้อะไรนำเสนอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนเลยนะคะ มือไม้อ่อน สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
เพราะ ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
มา
ขอเบอร์อีกแล้ว
เบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ 0961961594 ครับ 1594 ครับ เบอร์นี้ก็ add ไลน์ได้เลย
0961961594 นะคะ
หรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้
ราคาต้นไม้พี่กุ้งรวมค่าส่งไหมคะ
ราคาต้นไม้เนี่ยเราไม่ได้รวมค่าส่งนะครับ อย่างเล็กๆอย่างกระถาง8นิ้วเนี่ยเราก็เริ่มต้นที่80 บาท แต่กระถางต่อไปอาจจะ20หรือว่าถ้าเป็น3ต้น3ต้นเนี่ย3กระถางใน1กล่องเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่า150ปกติที่ลูกค้าประจำเนี่ยเราก็จะราคานี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ราคาที่ 150
แต่เราก็อยากได้ลูกค้าใหม่เพิ่มนะคะวันนี้มีอะไรมานำเสนอมาคะ
ใช่ ส่วนมากวันนี้ถ้าเราไลฟ์ที่สวนเนี่ยเราจะเป็นไม้ใหญ่เยอะ
ใช่ค่ะไม้ใหญ่
ไม้ประมาณ 1เมตรถ้าส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
เอาข้างหลังสุดก่อนเลยไหมคะ
เอานี่ต้นนี้เอาสตังเลยด้วยกันครับนี่
นี่สตังแดงด้วยนะคะ สตังแดง
ความสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตรเมตร10เมตร20เนี่ยได้กระถาง11นิ้ว
ค่ะ ราคา
นี่เราแบ่งปันราคา150
แล้วค่าส่งประมาณเท่าไหร่คะต้นเนี้ย
ไอ้อย่างเงี้ยถ้าต้นเดียวอย่างเงี้ยเราก็คิดกล่องละ100แต่อยากให้ลูกค้ารับไปแบบ2ต้น3ต้นที่ราคาไซส์ที่ขนาดไซส์ต่างกันมากกว่า
ใช่จะได้
ครับ
ทุนค่าส่งอันนี้มาข้างหลังอีกต้นหนึ่งอันนี้คือตระกูลหนวดปลาหมึก
ครับ หนวดปลาหมึก
ชื่อกัสโซเนีย
กาโซเนียตัวนี้มันเหี่ยวหน่อยนะเพราะว่าแดดมันแรงเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อกี้ยังสดอยู่เลยนี่แดดมันแรงเดี๋ยวมันก็ฟื้นครับ
ใช่ใช่ ค่ะเป็นไม้ร่มนะคะ
ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่150แบ่งปันกัน
150นะคะกระถาง 8
ตัวนี้พอโตขึ้นแล้วมันจะสวยตัวนี้
ใช่ ตอนนี้ก็สวยค่ะ
ครับ
แล้วมาไม้ดอกอีกอันนึง
ตัวนี้เป็น
สีส้มนะคะ เมื่อกี้สตังสีแดง อันนี้สีส้มค่ะ
นี่สีส้มนี่ความสูงเมตร 20เรามาเริ่ม
พนมสวรรค์
มานมสวรรค์เรามาเริ่มดูสังเกตที่ดอก
จ้ะสีส้มนะคะ
ดอกจะสวยนะครับเนี่ย
นี่ไล่ลงมา
คือ ตัดแล้วมันจะเป็นพุ่มตัวนี้จะเป็นพุ่มไม้พุ่มไม้พุ่มสวยอยู่
นี่ยังมีดอกอีกแล้วก็มีดอกอ่อนๆ มีหลายช่อเลยค่ะ
ครับ
กระถาง11 นิ้วด้วยราคาต้นนี้เท่าไหร่คะ
นี่หายาก อยู่ราคาอยู่250
เป็นไม้มงคลด้วยค่ะพนมสวรรค์
ไม้มงคลชื่อก็ดีนะครับไม้มงคล
ค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาดูอันนี้คือเล็บคุดใบกุหลาบ
เล็บคุด ใช่
เนี่ยนะคะ
เสน่ห์ของเขาเนี่ยคล้ายๆใบกุหลาบเนาะเขาเลยเรียกเล็บคุด
ใช่ถ้าเราเอาดอกกุหลาบปลอมมาติด
ใช่ แล้วเราไส้ในเขาจะเป็นด่างใบเขาจะด่างอย่างนี้
ใช่ใช่
ไม้ทรงพุ่มความสูงอยู่ที่ประมาณ1เมตร
กระถางใหญ่ราคาเบานะคะเท่าไหร่คะ
ครับ เอาละอันนี้เราเอา150
150 เองบัลเลอร์เลย
ครับ
อันนี้เป็นไม้ดอกอีกตัวนะคะเดี๋ยว
ตระกูลไม้ไทยเดี๋ยวเราแบกดอกให้ดูเนาะนี่ดอกเนาะ
แหวก อันนี้เป็นกระดังงาสงขลานะคะไม่ใช่กระดังงาไทยกลิ่นเขาจะหอมคล้ายๆกล้วยหอมสุกอะค่ะ
นางงาสงขลา
เนี่ยดอกเต็มเลยดอกอ่อนๆราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
นี่1 เมตรเหมือนกันไซส์ 200ครับ อันนี้เป็นไม้ไทยตัวหนึ่งที่หายากอยู่ครับ
200 ใช่ค่ะเป็นไม้ไทยควรอนุรักษ์ไว้นะคะอันไปข้างหลังก่อนดีไหมคะอันนี้ตัวด่างชื่อ
ควรอนุรักษ์ไว้ ครับ พุท
พุทธค่ะพุทธ
ธใบกุหลาบพุทธกุหลาบ
ไม่ใช่พุทธใบกุหลาบค่ะ พุทธดอกกุหลาบพุท
ดอกกุหลาบโทษทีอันนี้ทุดดอกกุหลาบครับ
ธกุหลาบ เป็นดอกซ้อนนะคะกลิ่นหอมอ่อนๆ กระถาง11นิ้วเป็นพุ่มเลยค่ะ
อันนี้180 ครับดอกก็จะประมาณนี้
180 เอง เมื่อก่อน200ขึ้นเนาะ
ดอกก็จะเป็นดอกกุหลาบ
ใช่ดอกกุหลาบมีดอกซ้อนเหมือนเข็ดถวาเลย มาถัดมา
นี่ก็เป็นไม้ฟอร์มสวยอีกตัวหนึ่ง
ตรงนี้ Song of India
Song of India ครับตัวนี้แบบแต่ว่าฟอร์มเขาอะคือเนี่ยจะยกให้ดูว่าฟอร์มเขาสวยแล้ว
อันนี้พุ่มใหญ่ พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่พุ่มใหญ่ นั่นแหละสิ่งที่ปรารถนามันจะชัด
เนี่ย กระถาง 11 นิ้ว ครับ
เพราะว่าแม่ค้าชอนชัยกล้องไปไม่ถึง
ครับเนี่ยไม้ทรงพุ่ม
ค่ะอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 200ครับ
200 เองเราซื้อช่อเดียวก็50
ครับ
บาทแล้วนี่โหโคนเบลเลอร์อันนี้
มาต่อที่ฝรั่งฮ่องเต้
ใช่ไม้ประจำสวนปลูกเพาะรัก
ครับ ตัวนี้เราไม่ค่อยลงเราเลยเอามาลงใหม่ว่าเพราะว่าคนตามหาอยู่
ค่ะเรายังไม่ได้ลงกระถางนะคะราคาเลยยังเบาๆอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ครับ กระถาง ไอ้ถุงนี้200ครับ
เคยออกดอกและลูกแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นกิ่งตอนของเราเอง
ครับ เคยมีลูกมีดอกแล้วต้นนี้ ครับ เพราะถ้าเอาสังเกตง่ายๆคือกิ่งตอนเนี่ยจะออกลูกออกดอกเร็ว
ค่ะ
จะได้เห็น
อันนี้เรามาตรงไหนดีคะ
ผลเร็ว มาด้านบนก่อนเลย
ข้างบนนะคะ
ตัวนี้ก็เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่ตระกูลหน้าวัวหรือตระกูลแอนโทเรียมครับบราวนี่
ใบสวยมาก
คือ ให้ดูความพุ่มของเขา
เอียงนิดนึงเอียงนิดนึงนี่
เนี่ยให้ ดูพุ่มดูใบเขาสวย
ใหญ่มากเลยค่ะ
ยิ่งสูงยิ่งสวยใหญ่
อลัง แต่ว่าแม่ค้ายังไม่เปลี่ยนกระถาง
ใช่เพราะว่ามันจะส่งยาก
จะส่งลำบาก
นี่ลูกค้ารับไปก็ไปเปลี่ยนกระถางก็จะสวยเลย
เท่าไหร่คะพุ่มเนี้ยพุ่
พุ่มนี้เอา500ครับเพราะว่าไม้มันใหญ่แล้ว
มใหญ่ ใหญ่มากเลยเมื่อก่อน
คือ เอาไปลูกค้ารับไปเปลี่ยนกระถางได้เลยตัวนี้
ไม่อยากพูดถึงอดีต
เมื่อก่อนยังจะแพงกว่านี้เยอะ
เรายังไม่แก่เราจะไม่พูดถึงอดีต
มาก
<laughs> เราจะมาตรงนี้นี่ต้นนี้
นี่ตระกูล
แมกนั
ถั่วตระกูลแมกนัสครับ
สนะคะหรือว่า peanut butter ลูกเขาจะออกเหมือนลูกรักบี้สีส้มกินได้กินยังไม่สุกมากก็จะกรอบ
กระถาง 8 นิ้ว ครับ อันนี้ให้ลูกดกตัวนี้ให้ลูกดกแล้วออกลูกเร็ว
ๆดอกก็สวยค่ะดอกเป็นช่อตั้งคล้ายๆช่อทองคำเลยค่ะ
ครับดอกก็สวย
เป็นทั้งไม้ประดับและไม้กิน
ตัวนี้ กระถาง 8 นิ้วครับกิ่งตอนเราทำเองอันนี้อยู่ที่180
180นะคะ
เราตอนแบบต้นแม่บ้านเราแต่ส่วนเรา
อันนี้มาอีกต้นหนึ่งไม้ค่อนข้างเบียดกันหน่อยนะคะ
นี่สังเกตเอานี่ดอกนี่ดอกเริ่ม่จะออกแล้ว
นี ดอก ฝาดแดงค่ะเป็นไม้กงกลางนะคะดูโคนซะก่อนนี่กว่าจะโตขนาดนี้มันเป็นไม้โตช้าเหมาะสำหรับคนขี้เกียจรดน้ำนะคะแช่น้ำไว้เลยค่ะเท่าไหร่คะพี่กุ้งเป็น
ฝาดแดง ตัวนี้ 400ครับ
400พุ่มใหญ่มากนะคะ มาต่อกันค่ะอันนี้คือนานๆเราจะเอามาที
สน
พุ่มใหญ่เป็นสนใบพายค่ะเพราะว่าตัวนี้เป็นใบพายถ้าจักรพรรดิเนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งใบจะเรียวกว่านี้ดูโคนซะก่อนนี่
จักรพรรดิ ใบพายใช่ไหม อ๋อ
กระถาง 11 นิ้ว
ตัวนี้พุ่มสวยพุ่มใหญ่แล้วเนี่ยกระถาง11 นิ้ว
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ 300ครับแบ่งปันกันเพราะว่าปกติเขาขายกันแพงกว่านี้เนาะแต่เรามีเยอะเรามีจำนวนเยอะเราก็แบ่งไป
300 ใช่ ค่ะ มานี่
ต่อด้วยตัวนี้นี่กำลังออกดอกเลย
คือ เมื่อเช้าดอกเขาบานกว่านี้ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือ เราไลฟ์ตอนนี้ประมาณเย็นแล้วนะคะประมาณ5
ใช่
โมงเย็น
สังเกตที่ดอกเขาดอกเขาจะสวย
เขาจะเริ่มหุบแล้วค่ะนางชื่อซ่านชวา
ดอกเขาจะประมาณนี้ ซ่านชวา
มีดอกอ่อนอยู่ด้วยนะคะเรามีจำนวนอยู่ค่ะกระถางนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
11นิ้วเหมือนกันครับความสูงอยู่ที่90 เซนตัวนี้เอา280 เอ้ย250พอ
นี่ 250สวยมากนานมาทีนะคะซ่านชวา
ครับ พุ่มสวยอยู่ ซ่านชวา
แล้วเราก็มา
ก็เป็นเล็บคุดอีกตัวหนึ่งที่ฟอร์มสวย
อันนี้เราจะเรียกเล็บคุดหยิบเงินหยิบทอง เนาะเพราะมันไม่ใช่เล็บคุดเอ้ยเล็บคุดห่อเงินห่อทอง
ตัวนี้ห่อเงินห่อทอง
เพราะว่าใบมันจะใหญ่กว่าหยิบเงินหยิบทอง
ถ้าหยิบมันจะเป็นก้อนๆเหมือนก้อนเมฆตัวนี้เป็นห่อเลย
อันนี้เป็นห่อ
ครับ
กระถาง10 นิ้วเท่าไหร่คะพี่กุ้งเนี่ยโหดูโคนใหญ่มากพุ่มใหญ่มาก
180 พุ่ม 90 เซนสูงพุ่มสูง แนะนำให้เลี้ยงแบบเป็นพุ่มอย่างนี้เลยดีกว่าเพราะมันจะเห็นผลได้เร็วกว่าครับ
ใช่ค่ะ มันจะสวยถ้าเราไปซื้อกระถางเล็กๆมันนาน อันนี้คือ
ดีไม้ไทยตัวหนึ่ง
ไม้ไทยชื่อ
พุทธน้ำบุตร
พุทธน้ำบุตรนางจะหอมช่วงบ่ายนะคะนี่กระถาง11 นิ้วเหมือนกันกำลังออกดอกเลยค่ะเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 150ครับ
150เราไปข้างหลังดีกว่าเมื่อเช้าแม่ค้าสารภาพทำลูกเขาหลุด นางชื่อมะเดื่อฉิง
มะเดื่อชิง
มะเดื่อฉิงอันนี้เราเป็นผักแหนมกินกับขนมจีน
ใช่
หรือไม่ก็น้ำพริกนะคะจะออกฝาดฝาดมันมันมะเดื่อฉิงนี่ต้นเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนั้น 150เหมือนกันครับ
150มันเป็นพุ่มเลยนะ ปกติเขาก้านเดียวก็100ละ เมื่อกี้เราไปเห็นมะเดื่อฉิงธรรมดานะคะอันนี้ตัวด่างค่ะ
ตัวนี้ตัวด่างครับ
ทานได้เหมือนกัน นี่เป็นไม้ลำไรนะคะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติ
พุ่มสวยเหมือนกันตัวนี้
อันนี้พุ่มสวยค่ะแต่พุ่มสวยด่างเสถียรด้วยนะคะ
ครับ
มะเดื่อฉิงด่างคนละตัวกับมะเดื่อมาเลนะคะตัวนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ก็150เหมือนกันเอาราคาเดียวกันไปเลยครับ
150 150ทั้งด่างทั้งไม่ด่างมาตรงนี้คือ
อันนี้มาดู
มะดูกด่างขาว
ด่างขาว
จะบอกให้ว่าเดี๋ยววันหลังจะถ่ายกระถางใหญ่ที่บ้านแม่ค้าให้ดูสวยมากกระถางนี้เท่าไหร่คะ
กระถางนี้180
180นะคะ
คือมันยิ่งฟอร์มใหญ่มันก็จะยิ่งฟอร์มสวยตัวนี้ครับขาวเสถียรเลย
ค่ะของแม่ค้ากระถาง15 นิ้วซื้อมา
ครับ
1,000 ถ้วนสวยมากเดี๋ยววันหลัง จะไลฟ์ให้ชมเรามาตัวนี้ไม้มงคล เดี๋ยวก่อนชื่ออีหยัง
กวักแคะ
อ๋อกวักแคะ
ตัวนี้ไม้พุ่มใหญ่ละไม้เลี้ยงสวย
สัปดาห์ก่อนก็มีกวักแคะแต่น่าจะเป็นกระถางเล็กกว่านี้
ครับ เล็กกว่าเล็กกว่าอันนั้นกระถาง8นิ้วนี่10นิ้ว
ค่ะ อันนี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้อยู่380คือเขาได้พุ่มอ่ะพุ่มเขาใหญ่เพราะปกติเขาขายกันก้านเดียวก็เป็นร้อยแล้ว
380 ใช่ ใช่ใช่ราคาดีงามพระรามเก้าเรามาลงมาตรงนี้นี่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  เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเรารู้สึกก็จะไลฟ์ไปแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นความชัดเจนของนาง
เราอยากให้สะสมไว้เพราะตัวนี้ไม้หายาก
ใช่แม่ค้าตามมานี่สะสมไว้เองด้วย
ไม่ค่อยมีในท้องตลาดครับ ครับ
ชื่อมะกาด่าง มะกาด่าง อันนี้อยู่ที่250
250
เท่ากับไลฟ์ที่แล้วนะคะ
คืออันนี้ชอบแดดมากแล้วเวลาออกแดดแล้วสีก็สวยมากเลย
ใช่สีสวยละมุน
ได้แดดดีก็จะสวยครับ
11นิ้วนะคะเรามาต่อที่มอนสเตล่าป่า
ตัวนี้เป็น มอนเซล่า มอนเซล่ามาเสน่ห์ของเขาคือ
นี่เริ่ม
เนี่ยใบเขาจะสวย
อยากจะเลื้อยแล้ว
เลื้อยสวยเนี่ยก้านเขาสวยเลย
เอาไปขึ้นต้นไม้ก็ได้เนี่ยใครมีต้นไม้เป็นไม้ร่มนะคะ
ตัวนี้เป็นไม้แปลกไม้แปลกอีกตัวหนึ่งแล้วใบ
ใช่แล้วเท่าไหร่คะพี่กุ้งตัวนี้
เขาก็จะสวย ตัวนี้อยู่150ครับ
150เองพุ่มเบลเลอร์เลย
พุ่มใหญ่แล้วพุ่มใหญ่แล้ว นี่เรามาต่อกันที่ตรงนี้
นี่อันนี้ก็กินได้เล็บคุด เล็บคุดลังกา
ถือว่ามีมานานแล้วแต่ก็ฟอร์มเขาก็ไม่ทิ้งไม่ก็ยังสวยอยู่
ตอนนี้กลับมาฮิตนะคะเพราะว่าโลกเราเริ่มเดือดแล้วค่ะ
กลับมาฮิตอยู่ บางคนเขาก็จะเลี้ยงแต่ตระกูลเล็บคุดหมดเลย
เราก็เลยจะ
ครับเขาสะสมในตระกูลเล็บคุดกัน
ใช้ วัสดุที่ เป็นมิตรกับธรรมชาติทำเป็นถ้วยได้นะคะแต่ต้องให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
นี่ 150
150เอง
คือในกระถางมันจำกัดเรื่องฟอร์มเนาะครับถ้าว่าใครเอาไปลง่ดินแล้วใบมันก็จะใหญ่มากใหญ่กว่านี้เยอะ
ใช ที่บ้านลงดินใบเบ้อเร่อแล้วเท่ากับชามเลยอันนี้ก็เป็นเล็บคุดเหมือนกันเล็บคุด5 แฉก
ครับ ใบเบ้อเร่อเลยครับ นี่เล็บคุดเหมือนกัน5 แฉก
อันนี้สวยมากขอบอก
บางคนเขาก็เรียกสีทองบางคนก็เรียก5แฉก
ใช่5แฉกสีทองราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง
อันนี้ 150เหมือนกันครับ
โอ้ราคายัง
เราจะเน้นเป็นราคา150 180 อย่างเงี้ย
ราคาเดิมอยู่เลยอันนี้
ครับ สนแซมทองตัวนั้นสนแซมทอง
สวยสนแซมทองเป็นไม้มงคลอยู่เหมือนกัน
ถ้ากระถางใหญ่ๆ 15นิ้ว17 นิ้วจะสวยฟอร์มก็จะสวย
หลาย อันนี้เท่าไหร่คะราคา
อันนี้กระถาง8นิ้ว180
180 ราคายังเบาอยู่นะคะอันนี้มาหมากนวล
สนแซมทอง ครับ หมากนวลหมากนวลด่าง
หมากนวลด่างเท่าไหร่คะกระถาง8 นิ้ว
ครับ อันนี้ 150
150เองราคาเบาๆ
อันนี้เราไปไว้ใบร่มนิดนึงมันเลยเขียวแต่ว่าถ้าเราโดนแดดลำไรหรือว่ามีแสงเนี่ยเขาจะออกชัดกว่านี้สังเกตที่ลายใบเขาจะออกนวลๆทุกใบเลยครับ
ค่ะ ใช่ลายใบชัดมาก เสถียรแล้วด้วย
มาที่ตัวนี้ครับ
ตัวนี้
พัดวี
ใช่รู้ไหมว่านางงามมากเลยถ้าใครไปเลี้ยงแล้วจะหลงไหลพัดวีนะคะ พัดวีเป็นไม้มงคลด้วย
กอเขาจะพอเวลาใหญ่ๆเขาจะแตกเป็นกอพุ่ม
เนี่ยมีหน่อเยอะแยะเลยมี3หน่อ
สวย ครับ
เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้ 180ครับกระถาง 8 นิ้ว
180 ราคาดีงามมาแบ่งกัน
ครับ
แล้วก็มา
เรามาต่อกันที่เข็มเนาะ
เข็มสีขาวเอาขาวก่อน
ครับเข็มแปลกๆเอาเราเข็มแปลกๆกัน เข็มขาว
ขาว ใบมันจะบิดนะคะแต่กลิ่นหอมเหมือนเข็มโบราณเลยค่ะ
กลิ่นหอม ตัวนี้กระถาง11นิ้ว
เท่าไหร่คะ
150
150
ด้านหน้าก็จะเป็นเข็มอีกตัวหนึ่ง
อันนี้จะเป็นเข็มตะมุตะมิ
สังเกตที่ดอก ดอกเขาจะสวย
<laughs> ดอกลายๆแล้วก็ใบก็
ใบเขาจะบิดคนละฟอร์มกันนี้ใบใหญ่นี้ใบเล็ก
บิดๆเล็กๆค่ะ
อันนี้อยู่200ครับ
อันนี้จะแพงกว่าเข็มขาวข้างหลังหน่อยนึงนะคะ
ครับตัวนี้กอใหญ่แล้วเราเลี้ยงนานแล้วครับกอใหญ่มาก
นี่วันนี้เรามาดูนางเอกของเรามธุรดา นานๆจะมาทีเป็นไม้เลื้อยนะคะ นี่อีกกระถางหนึ่งก็จะดอกอ่อนๆเยอะเลยเรามีอยู่ 3กระถาง
เนี่ยเขากำลัง มีดอกอยู่
ค่ะ
แต่ไอ้ดอกเนี่ยถ้ามันโรยไปก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะมันมีดอกมาเรื่อยๆ
เขาจะมีดอกเรื่อยๆค่ะ
ครับเรื่อยๆเนี่ยตัวนี้เขากำลังมีดอกอยู่เขามีดอกอยู่เรื่อยๆดอกอ่อนเขาครับ
อ๋อนี่ก็ดอกอ่อนเขา ค่ะ
มัทุรดา
มธุรดากระถางเท่าไหร่คะพี่กุ้งนี่ 11
กระถางละ 250ครับ ฟอร์มเขาใหญ่เลยนะตัวนี้กระถางในกระถางฟอร์มใหญ่มากครับ
250 ใช่มันใหญ่มากเลยนะคะกระถาง11นิ้วแล้ว
เนี่ยช่อก็จะเป็นช่อแบบนี้เลย
แสงงดงาม เรามาต่อที่ไม้ดอกอีกตัวหนึ่ง
มา
อันนี้ชื่อตะวันยอแสง หรือว่าโบราณเขาเรียกไฟเดือนห้า ไฟเดือนห้าจะมี
ในหนึ่งช่อเขาจะมีหลายสี
2 in 1 นะคะ 2 in 1 อันนี้จะเป็นสีส้ม
ใช่ สีเหลืองกับสีส้ม
อันนี้จะเป็นสีเหลือง
ใช่ไหม ครับ
คือเราทำ2ต้นใน1กระถางนะคะ2 in 1 นี้เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
ตัวนี้อยู่180
180 นะคะตะวันยอแสงชื่อก็เพราะนะคะอันนี้เป็นว่าน
ครับ จะพันยอแสง
กวักหงสาค่ะ
องศา
มี2หน่อใหญ่ๆใช
เดี๋ยวเราให้สังเกตทางด้านหน้านี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้เขาจะแผ่เหมือนพัดเนี่ย
่ ค่ะ
ครับ
กวักหงสานะคะ
ฝักองศาตัวนี้300
300 กระถาง 11 นิ้ว
หัวเขาใหญ่นะครับหัวใหญ่มาก
หัวเหมือนหัวหอมใหญ่อะค่ะ
หัวหอมแต่ใหญ่มากตัวนี้มี2หัว
อันนี้เรามาที่ อุ๊ยโทษนะคะ เรามาที่ตะขาบบิน
อันนี้เป็นไม้หายากไม้แปลก
ตะขาบบิน
ครับ สูงมากแต่ว่าเราก็จะพับ
ตะขาบ <laughs> มันยอดมันอ่อนเดี๋ยวเราจะพับได้นี่ราคาเท่าไหร่คะ
ถ้าลูกค้ารับไปเราก็จะพับได้ครับ ตัวนี้อยู่ 200ครับ200 สูงเมตรกว่าๆนะครับเมตร 30เมตร 40ได้
200 นะคะ ตะขาบบินเป็นไม้ที่แบบน่าสะสมเชียวค่ะ
ฟอร์มเขาสวยสูงชูดขึ้นไป
อันนี้มา
ดอนย่าขาวครับสีขาว
ดอนหญ้าสีขาวดอนหญ้าเขาจะมีหลายสีนะคะแต่นี้เรานำเสนอสีขาว
ครับ สีขาวเขาจะเป็นดอกที่มันเป็นแบบระบายระบายอะยาวๆหน่อย
ขาวบริสุทธิ์เลยค่ะเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 180ครับ
180เอง นะคะ มาอีกต้นหนึ่งพี่กุ้งวันนี้30กว่ารายการ
นี่
เป็นวาสนาด่างแคระ
ว่า ด่างแคะ
นี่
ตัวนี้เราไม่ค่อยได้เอาออกมาขายหรอกครับโตช้าครับ
เขาโตช้าค่ะเขาโตช้ามากอันนี้ราคาก็ยังเดิมอยู่เลยค่ะ
อันนี้ 200เราเคยขาย200ก็เราขาย200แต่เราเลี้ยงไว้นานแล้วนะครับเพราะว่าเขาฟอร์มเขาจะไม่ค่อยไปไหนฟอร์มเขาจะสวยอย่างเงี้ย
200ค่ะ โตช้า ค่ะ มาข้างหลังนะคะแม่ค้าสารภาพเลยว่าจำชื่อไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษชื่อยาวมากแต่ว่านางเหมือนพินนาคอะค่ะใบ
คล้ายๆพินนาคนะครับ
ก็เลยเรียกพินทองแล้วกันเมื่อก่อนนะคะนางเคยด่างแต่อันนี้มันหลุดด่างมา
แต่ด่างเขาจะเป็นด่างแบบนี้
<laughs> เคยด่างค่ะเคยด่างเขาเรียกเคยด่างอันนี้เรามาเลี้ยงสะสมไว้เท่าไหร่คะพี่กุ้งกระถาง8
ครับ
นิ้ว
อันนี้120 ครับ
120 โอ้ราคาดีงาม
แบ่งกัน
อันนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้นานและนานมากที่เราไม่เคย
จะบอกว่า
มานั่น
ไปวัดผาลาดที่เชียงใหม่
ครับ
กอใหญ่โอ้ยยังงามมากงามปะล้ำปะเหลือเลยค่ะ
เสน่ห์ของเขามันอยู่ที่ใบกับก้านก้านเขาจะสวยเนี่ย
นางชื่อหูกระต่ายพอเขาโตได้ระดับหนึ่งประมาณ1.20 เมตรอะค่ะใบเขาจะฉีกออกมาเป็นหูกระต่ายสวยมากอันเนี้ย
ไม้กอเนอะไม้ตระกูลแบบออกเป็นกอกอครับไม้ร่ม
ใช่เป็นไม้ร่มด้วยนะคะ แล้วเรามาอีกตัวหนึ่งเป็นแป้นอันนี้ของดำค่ะของดำ เป็นยี่เข่งดอกสีแดงคือใบดำมันจะมีดอกขาวดอกชมพูแต่ว่าอันนี้เรามีแต่ดอกแดงนะคะ
ยี่เข่งดำ
ดอกแดงสดเลยค่ะ
เสน่ห์ของเขามันได้สองแบบคือทั้งดอกทั้งใบใบเขาก็จะมีความเสน่ห์คือใบเขาจะดำ
ใช่ดำมืดเลยค่ะอ๋อพี่กุ้งขาเมื่อกี้หูกระต่ายเท่าไหร่คะ
หูกระต่ายได้300ครับ
300นะคะขอโทษลืมบอกราคาแล้วยี่เข่งใบดำดอกแดงอะคะ
ครับ ยี่เข่ง 250กระถาง11 นิ้วความสูงอยู่ที่เมตรกว่าๆนะครับเมตร20ได้ครับ
250 ใช่ต้นพุ่มใหญ่แล้วนะคะเรามาสุดท้ายของคลิปวันนี้คือ
พญากาหลงอันนี้พญากาหลง
พญากาหลงอันนี้ดอกอ่อนเริ่มมีมาแล้วค่ะ
นี่เริ่มออกแล้ว มีลูกค้าท่านหนึ่งหาอยู่เหมือนกัน
ใช่เราเพิ่งได้มาสดๆร้อน
ครับ เพิ่งได้มา เพราะไม้ฟอร์มนี้มันจะสวยมันได้เราได้ฟอร์มใหญ่เพราะของเราของเดิมเรามีอยู่เนี่ยเราตอนหมดแล้ว
ๆมีอยู่2 กระถางเองนะคะ ใช่อันนี้คือเราได้มา2 กระถาง
ครับ พญากาหลงนี่เราเอา
ออกมาครั้งแรกดอกจะสีเหลืองพอสักพักหนึ่งดอกนางก็จะเป็นสีม่วง เนี่ยค่ะดอก ครั้งแรกสีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีม่วง
จิก ออกม่วง
ดอกจะเป็นเหมือนระฆังคว่ำอะค่ะ
เพราะเนี่ยช่อดอกเขาเท่านั้นเลยเขากำลังจะออกเริ่มออกแล้วครับ
ดอกอ่อนๆเพียบเลยค่ะ
ตัวนี้ไซส์สูงอยู่ครับ
มันหลงอยู่2กระถางมี 2กระถางนะคะเนี่ย
เมต รกว่าเมตร20 ราคา 250ครับตัวนี้
ราคาเท่าไหร่คะพี่กุ้ง 250ทั้งหมดทั้งมวลต้นไม้พี่กุ้งวันนี้นะคะ
ไม้ทรงพุ่มแล้วครับ ส่วนมากจะเป็นไม้ฟอร์มสูงอะ
เยอะมากเลยค่ะ ปกติเราจะนำเสนอประมาณ20กว่ารายการครั้งนี้มีประมาณ30กว่า
ครับ
แม่ค้าชอบทุกต้นเลยโดยเฉพาะมัทุรดา
ส่วนมากแต่ละ อาทิตย์แต่ละครั้งเนี่ยเราจะไม่ให้เอาไม้ซ้ำกันสักส่วนใหญ่ไม้ใหม่ๆไม้แปลกๆใช่
อาจจะ อาทิตย์เว้นไปอาจจะมาซ้ำบ้างนะคะ
บางตัวนอกจากบางตัวที่ลูกค้าหาอยู่แล้วเราไม่ได้ลงไว้ครับเราก็เลยมาลงให้
ต้องการไม้แบบไหนติดต่อพี่กุ้งมาได้เลยนะคะยังไงก็อย่าลืมอุดหนุนพี่กุ้งสวนปลูกเพาะรักนำเสนอโดยเพจมุมไม้บ้านของน้องเจมส์เจ้าเก่านะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะยังไงลูกค้าประจำหรือลูกค้าใหม่กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเราจะได้มีฐานลูกค้าเพิ่มมากขึ้นวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนต้องขอบคุณพี่กุ้งมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
พี่กุ้งมือไม้อ่อนมากเลยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ